สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะวันนี้เรามีประเด็นสำคัญสำคัญนะคะสองเรื่องใหญ่ๆที่จะต้องพูดคุยกันค่ะแต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่สดสดร้อนๆเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะสืบเนื่องมาจากกรณีที่ทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงค่ะได้จัดโต๊ะแถลงข่าวนะคะถึงการจับกุมชายชุดดำและก็นำมาซึ่งความงุนงงสงสัยในหลายประการจากการแถลงข่าวในครั้งนั้นนะคะเป็นเหตุให้วันนี้ค่ะทางด้านของประธานนปชคุณจตุพรพรหมพันธ์รวมไปถึงอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นายแพทย์เหวงโตจิราการและคณะนะคะเดินทางเข้าไปพบกับผบตรเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทางนายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านนะครับ
ค่ะจากการเดินทางไปเข้าพบกับทางผบตรมีสาระสำคัญอะไรที่น่าสนใจบ้างคะคุณหมอคะ
ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนทางบ้านอย่างนี้นะครับ วันแรกที่มีข่าวออกมาเนี่ยผมไม่ได้ไปฟังการแถลงข่าวของทางตำรวจ และดูเหมือนเขาจะมีใบแถลงข่าวด้วย
ค่ะ อืม
ผมก็พยายามหาอ่านดูนะครับก็ยังไม่ปรากฏ
ค่ะ
นะแต่ว่าข่าวที่ออกมาก็คือว่าทางตำรวจแถลงว่าเขาจับคนได้ห้าคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากการแถลงข่าวก็บอกว่าพวกนี้เป็นชายชุดดำ
ค่ะ
แล้วตอนแถลงข่าวนี่น่ากลัวมากก็คือทุกคนเนี่ยสวมไอ้โม่งคลุมปิดสนิทเลย แล้วก็พอ เวลานำปรากฏตัวต่อหน้านักข่าวเนี่ยนะฮะ ทาง พลตำรวจเอก สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็เลยถามนะฮะบรรดาคนที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยว่าจะถอดหมวกหรือเปล่าเขาก็เอาหมวกขึ้นไป เนื้อความในการแถลงข่าววันนั้นเนี่ย เนื้อหาสำคัญก็คือว่ากลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะฮะ รวมตัวกันที่แถวถนนรามอินทรา อาคารริมน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นรถ
ค่ะ
นะฮะมาตามทางด่วนขั้นที่สองแล้วลงที่ยมราชไปที่ถนนมหานพ แล้วลงจากรถเดินไปยังสี่แยกคอกวัวพร้อมอาวุธนะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยทางตำรวจก็พูดถึงอาวุธหลายชนิดนะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือว่า เอ็ม สองศูนย์สาม
อืม
กระทั่งอาก้าหรือว่า เอ็ม สิบหก ที่ซ้ำไปแต่ แต่ไม่มี เอ็ม หกสิบเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
แล้วบรรยายบอกว่าเดินไปปุ๊บนี่ก็ไปเจอด่านที่เราได้อธิบายไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปเรียกว่ายิงใส่ นะฮะทหารประชาชนนะฮะทำให้ ทหารและประชาชนบาดเจ็บล้มตายจำนวนหนึ่งและในนั้นเนี่ยก็มีชื่อ พันเอกร่มเกล้าทุวธรรมอายศในขณะนั้นนะฮะหรือว่าเป็นพลเอกแล้วในขณะนี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้แถลงข่าวนะฮะผมเองก็ได้แสดงความคิดเห็นรวมทั้งออกจากรายการเราด้วยนะครับว่าไม่จริงฮะเพราะว่า พันเอกหรือพลเอกร่มเกล้าเนี่ยสำหรับผมยืนยันนะครับผมมีหลักฐานอยู่ในมือแต่ว่าวันนี้คงไม่กราบเรียนเอาไว้วันวันหลังกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ว่าพันเอกหรือพลเอกร่มเกล้าเนี่ยเขาเสียชีวิตด้วย เอ็ม หกสิบเจ็ด
ค่ะ
ระเบิดแบบขว้างซึ่งได้ผลเพียงสามสิบเมตรนะครับแล้วก็คนเสื้อแดงเนี่ยอยู่ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามีรถฮัมวี่นี่หกคันหรือเจ็ดคันนะจอดตรงปากซอยเนี่ยตรงบริเวณเขาเรียกอะไรนะแมคโดนัลล์
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสายไฟฟ้าระเกะระกามีต้นเรียกอะไรต้นประดู่นะฮะขนาดยักษ์ซึ่งท่านทั้งหลายคงจะรู้แล้วว่าประดู่เนี่ยกิ่งก้านสาขามันเยอะใบเยอะเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็เลยไปขออนุญาตขออนุญาตท่านนะครับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะก่อนอื่นเนี่ยต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าพวกเราขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้พวกเราเข้าพบ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้เป็นการแสดงออกเห็นไหมฮะว่านปชเราเนี่ยมีเจตนาดีต่อบ้านเมืองนะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยแล้วเขาสงสัยเราเนี่ยเราไปหาเขาเลยไม่ต้องให้เขาเชิญเรามาก็ได้เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมมาเชิญผมคุณสงสัยผมอะไรอย่างเงี้ยเราไปหาเขาเลยครับแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะท่านก็อนุญาตให้เราเข้าพบต้องขอบคุณจริงๆเลยคืนนี้สิ่งที่เราไปนี่นะคือจริงๆมีเนื้อหาเยอะต้องกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้เข้าใจว่ารายการค่ำนี้นะฮะซึ่งเป็นรายการของคุณจตุพรพรหมพันธ์ราวๆประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบแปดสามสิบ หรือ สิบแปด สิบห้า เนี่ย
ค่ะ ช่วงช่วงนั้น
จนประมาณ ยี่สิบนาฬิกานี่นะครับ
ค่ะ
ท่านประธานจตุพรพรหมพันธ์ก็คงจะได้มีโอกาสมาสนทนา กับพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยในรายละเอียดว่าไปสนทนาอะไรกันบ้าง
ค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านติดตามนะอยากให้ติดตามเพราะจะมีเนื้อหาสำคัญเยอะแต่ผมเองอยากจะกราบเรียนว่าเนี่ยที่เราไปยื่นเนี่ยนะฮะ ก็คือ เราเอา จดหมายเปิดผนึกเนี่ย ไปยื่นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะซึ่งจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้เนี่ยลงนามโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์ในฐานะที่เป็นเป็นประธานนะซึ่งเดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดให้ท่านผู้ชมฟังส่วนรายละเอียดในการสนทนาเนี่ยท่านประธานจตุพรเนี่ยท่านก็คงจะ
ค่ะ ให้ทาง
ได้แถลงในรายการของท่านในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือลายเซ็นของท่านประธานจตุพรพรหมพันธ์นะครับแล้วก็ ในนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่ส่งมาด้วย คืออย่างที่เราได้กราบเรียนท่านผู้ชมผ่านรายการเราแล้วนะครับว่าคสช.เขาได้มีประกาศฉบับหนึ่งซึ่งดีมากนะฮะ
ค่ะ
ประกาศฉบับนี้ผมถือว่าดีฮะ
หกสิบสามเหรอคะ
หกสิบสามฮะเพราะท่านระบุเจาะจงไปเลยนะองค์กรนั้นองค์กรนี้องค์กรนั้นองค์กรนี้ต้องรักษาความเป็นธรรมฮะ
ค่ะ
แล้วต้องมีความยุติธรรมที่เที่ยงธรรม
อืม
เพราะคสช.เขารู้ฮะว่าถ้าความยุติธรรมมันไม่เที่ยงธรรมเนี่ยมันก่อให้เกิดความแตกแยกและไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเอาหนังสือประกอบอ้างถึงอันเนี้ย
ค่ะ
ว่าที่เรามาพบผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเรามาพบเนี่ยเพื่อเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความสงบสมานฉันท์นะฮะสันติภาพขึ้นในประเทศไทย ผมขออนุญาตอ่านอย่างนี้นะฮะ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องจดหมายเปิดผนึกถึงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ขอเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่างเคร่งครัด อ้างถึงประกาศคสช.ฉบับที่ หกสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะจากการที่ได้มีการแถลงผลการจับกุมสอบสวนและทำแผนเรื่องราวชายชุดดำในวันเหตุการณ์วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อันอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงในประเด็นสำคัญ จะเพิ่งยิ่งเข้าใจว่าคนกลุ่มนั้นก็คือชายชุดดำที่ฆ่าทหารและพันเอกร่มเกล้าทุวธรรมยศในขณะนั้นที่ถนนดินสอ นอกจากนั้นยังทำให้เข้าใจว่าการชุมนุมของประชาชนที่เรียกร้องให้รัฐบาลอภิสิทธิ์ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นการชุมนุมที่มีกองกำลังอาวุธใช้ความรุนแรง นปช.จึงขอทำความเข้าใจ และเรียกร้องต่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงและคณะ ให้มีการแก้ไขการดำเนินการดังกล่าวทั้งการสอบสวนจับกุมและการทำแผนให้เป็นไปตามหลักการของนิติรัฐนิติธรรมและตามความเป็นจริงทุกประการ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นไปตามประกาศ หกสิบสาม ของคสช.เลยนะฮะและในนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงท่านก็เป็นหนึ่งในคสช.เลยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านยิ่งต้องเข้มงวดกวดขันเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ผมต่อนะฮะการทำหน้าที่และการปฏิบัติการต่างๆของเจ้าที่บ้านเมืองต้องไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ขั้นพื้นฐานของผู้ที่ถูกกล่าวหา และการดำเนินการสอบสวนชันสูตรพลิกศพ ผู้ที่เสียชีวิตผิดธรรมชาติทุกคนนะฮะ ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะฮะและตามหลักการสอบสวนที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญารวมถึงกฎหมายของการดำเนินการให้เป็นคดีพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ อย่างเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ไม่เลือกปฏิบัติระหว่างทหารและพลเรือนเราไปเราไปเรียนท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะฮะเพราะเรายังสงสัยนะฮะว่าทหารอีกห้าศพเนี่ยมีการดำเนินการตามประมวล
ค่ะ ค่ะ
วิอาญาหรือเปล่ามาตรา
กฎหมาย อืม
หนึ่งห้าศูนย์
ค่ะ
นปช.ขอตั้งข้อสังเกต ต่อการแถลงข่าวคดีการจับกุมกลุ่มคนที่เรียกว่าชายชุดดำดังต่อไปนี้เราตั้งข้อสังเกตนะฮะไม่ได้ไปกล่าวหานะฮะหนึ่งการแถลงการจับกุมชายชุดดำห้าคน
ค่ะ
ทำให้สังคมเกิดความเข้าใจว่าการทำของผู้ถูกจับกุมเป็นเหตุให้ทหารและพันเอกร่มเกล้าทุวธรรมเสียชีวิต แท้จริงตำรวจตั้งข้อกล่าวหาแต่เพียงว่า ร่วมกันมีและใช้อาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
อืม
พกพาอาวุธปืนและวัตถุระเบิดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือ ไม่มีเหตุอันสมควรเท่านั้นคือตอนแถลงเนี่ยทำเป็นตุเป็นตะเลย
ค่ะ
ว่านี่เป็นชายชุดดำว่าเนี่ยลงที่ถนนตะนาววัดมหันนบว่าเนี่ยเดินไปผ่านกาดนะมีรหัสพิราบขาวไปถึงก็ยิงอุตลุดอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็เลยเป็นเหตุให้ทหารและร่มเกล้าเสียชีวิต
ค่ะ
นะแล้วที่หนักก็คือว่าบอกว่าฝึกการใช้อาวุธในรถตู้ ในรถตู้เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะตอนคุณแถลงอย่างนี้นะแต่ตอนคุณตั้งข้อกล่าวหาคุณตั้งอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะไปเรียนไปเรียนท่านพลตำรวจเอกสมยศนะครับและเหตุการณ์ที่ท่านและคณะบรรยายมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สี่แยกคอกวัวถนนตะนาว ไม่ใช่ถนนดินสอหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์
คนละจุดกัน
ที่ฮะคนละที่ฮะที่พันเอกร่มเกล้าธุวธรรมและทหารเสียชีวิต
ค่ะ
เห็นไหมคือตอนแถลงข่าวเนี่ยจากสื่อนะฮะ
ค่ะ
เพราะตอนหลังเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่สื่อสื่อทุกฉบับเขียนตรงกันนะฮะ
ค่ะ
ว่า เนี่ยไอ้ห้าคนเนี่ยนะฮะไปทำให้ทหารและพันเอกร่มเกล้าเสียชีวิต ซึ่งถนนดินสอกับถนนตานาวเนี่ยห่างกันไกลเลย
ค่ะ
นะประธานจตุพรได้อธิบายให้ฟัง ข้อที่สองนะฮะสาเหตุการเสียชีวิตและบาดเจ็บของพันเอกร่มเกล้าธุวธรรมและทหารอีกสี่นาย ผลการสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ล้วนยุติว่าเกิดจากระเบิดแบบขว้าง เอ็ม หกสิบเจ็ด ทั้งสิ้นครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะฝากไปยังนักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์บางคนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าคุณมีหลักฐานอื่นเนี่ยผมยินดีรับฟังนะฮะ
อืม
แต่อย่าโต้แย้งแบบข้างๆคูๆอย่างน้ำขุ่นนะครับ
ค่ะ อ่า
ปรากฏว่าหลักฐานชิ้นส่วนระเบิดปรากฏนะฮะปรากฏหลักฐานชิ้นส่วนระเบิดทั้งในร่างกายผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและหลักฐานที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุตรงกันว่าเป็นสะเก็ดระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ไม่ได้เกิดจากอาวุธและขณะบุคคลที่ นำมาแถลงข่าวแต่ประการใดไม่มีเลยนะฮะเราไปบอกท่านพลตำรวจเอกสมยศนะฮะข้อสามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตเท่านั้นนะฮะเราไม่ได้ไปกล่าวหาตำรวจนะฮะเพราะเราไปฉันมิตรไมตรีแล้วเขาก็ตอบรับอย่างมีมีมิตรไมตรีด้วยนะต้องขอบคุณท่านจริงๆเลย
อืม ค่ะ
ข้อสามยังไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายประมวลวิธีพิจารณาความอาญาที่ต้องชันสูตรพลิกศพทุกรายที่เสียชีวิตผิดธรรมชาติกล่าวคือศพที่เป็นผลจากเหตุการณ์ปีสองห้าห้าสามทางฝ่ายทหารนะมีเพียงศพของพลทหารณรงค์ฤทธิ์สาระเท่านั้น ที่มีการดำเนินการอย่างถูกต้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแต่ศพของทหารรายอื่นยังไม่ได้ปฏิบัติตาม
อืม ค่ะ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแต่อย่างไร
อืม
ดังนั้นการเร่งสอบสวนและแถลงข่าวโดยไม่ผ่านการพิจารณาให้รอบคอบเป็นการทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิดในสาระสำคัญเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง นะครับข้อที่สี่การแถลงข่าวจงใจเจตนาที่จะแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงตั้งแต่ปีห้าสามจนถึงปีห้าเจ็ดเลยนะฮะ
ค่ะ
จงใจเจตนาอย่างนั้นเลยนะครับโดยมุ่งหวังให้สังคม โดยรวมเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการก่อความรุนแรงตั้งแต่ปีห้าสามแต่ทำการต่อเนื่องอย่างยืดยาวมาโดยตลอดจนถึงปีห้าเจ็ดผมอยากให้คุณแอร์ในกราบเรียนท่านผู้ชมต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะก็เป็นการแสดงความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับข้อมูลที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะแล้วก็มีการข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจอื่นๆไม่ให้พูดถึงที่มาของข้อมูลซึ่งนี่เป็นการครอบงำค่ะแล้วก็เป็นการบังคับให้สังคมเนี่ยเชื่อตามคำพูดของท่านและคณะอย่างลอยๆทั้งที่เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเพราะฉะนั้นค่ะเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ค่ะจึงนำมาซึ่งการเรียกร้องนะคะโดยทางนปชต่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงและคณะ ข้อแรกค่ะเรียกร้องให้นำคดีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปี ห้าสาม ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าประชาชนทุกคนเข้าสู่กระบวนการสอบสวนของทาง ดี เอส ไอ แล้วก็ดำเนินการสืบสวนสอบสวนไต่สวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะรวมไปถึงเรื่องของความเที่ยงธรรมและเท่าเทียมกันและเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้สังคมสำคัญผิดในสาระสำคัญแล้วก็หาคนผิดเนี่ยมาลงโทษตามกฎหมายเรียกว่าไม่ปล่อยให้คนทำผิดลอยนวลและผู้บริสุทธิ์นั้นต้องถูกกล่าวหาลงโทษโดยไม่ได้กระทำความผิดแต่อย่างใดส่วนข้อที่สองค่ะที่ทางนปชได้เรียกร้องต่อทางพลตำรวจเอกสมยศและคณะนะคะก็คือไม่กระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนคุกคามบีบคั้น